ผมเห็นต้นกล้วยต้นหนึ่งกำลังสิออกหน่วยนะครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่กำลังสิปลูกกล้วย แต่เฮาบ่สังเกตบ่ได้ว่าต้นกล้วยต้นใดสิออกหน่วยจั่งซี้แหมครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง
กล้วยต้นนี้สิออกลูกแล้วครับนี่ สิออกหน่วยแล้วครับ นี่ครับ ใบเลี้ยงหน่วยออกมาแล้วครับ นี่ใบเลี้ยงหน่วยออกมาแล้ว อีกบ่โดนก็สิเห็นปลีกล้วยสอดออกมาครับ ถ้าเป็นต้นที่ยังบ่ทันออกหน่วยนี่ ใบบนสุดก็สิเป็นจั่งซี้ครับ นี่สิยาวๆขึ้นไปครับ เป็นลักษณะจั่งซี้
หลังจากที่ผ่านไปได้ประมาณ 3 มื้อนะครับ กล้วยต้นที่ยอดที่บ่ออกหน่วยนะครับ นี่ที่ยังบ่ทันสิออกหน่วยนี่ ยอดที่ป่งออกมานะครับ สิยาว ยาว ยาว ใบกล้วยที่ป่งใหม่ก็สิยาวกว่าใบเก่าครับ สิยาวขึ้นไปจั่งซี้ครับ นี่ครับ สิยาวขึ้นไปเลยครับ นี่ ยาวขึ้นไป ต้นที่มีใบเลี้ยงหน่วย ที่ผ่านไปได้ 3 มื้อคือกันครับ มาเบิ่งนะครับ นี่ครับ ใบเลี้ยงหน่วยนี่สิแตกต่างจากใบเหมือนต้นเมื่อกี้ที่ยังบ่ทันออกหน่วยนะครับ เพราะว่าใบเลี้ยงหน่วยนี่สิสั้นกว่าใบกล้วยทั่วไปครับ นี่ครับ ผ่านไปได้ 3 มื้อแล้วครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ นี่ เพราะว่าปลีกล้วยสิออกแล้วครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งใกล้ๆเลยครับ อันนี้พอดีสิเอากล้องไปเบิ่งใกล้ๆให้ นี่ปีนบันไดขึ้นไปเลยครับ นี่ครับ สิสังเกตเห็นออกปลีกล้วยแล้วครับ นี่ครับ นี่ เบิ่งง่ายๆครับ ปึ๊บ มาเบิ่งไกลๆเลย นี่ครับ ปลีกล้วยออกมาแล้ว นี่ครับ ออกมาแล้วครับ นี่ ใบเลี้ยงหน่วยก็สิบ่ยาวส่ำใบกล้วยทั่วไปครับ นี่ซึ่งใบกล้วยที่ออกมานะ นี่สิยาวกว่า ใบเลี้ยงหน่วยสิสั้นลง สั้นลงแล้วก็ตากใบออกมาครับ นี่ นี่ออกปลีมาแล้วครับ หลังจากที่ผ่านไปได้ 5 มื้อครับ ปลีกล้วยก็สอดออกมาแล้วครับ สังเกตเห็นว่าใบเลี้ยงเครือครับ นี่ครับ นี่ กล้วยต้นนี้รู้สึกว่าสิเริ่มเอนแล้วครับนี่ ถึงยามที่ต้องค้ำแล้วครับ นี่ กล้วยแต่ละต้นนี่บ่คือกันครับ บางต้นก็ออกหน่วยแล้วจั่งค่อยค้ำ บางต้นก็ ถ้าต้นเอนจั่งซี้แล้วก็ควรสิค้ำแล้วครับ นี่ครับ หนักใบ หนักใบ หนักเครือ ครับ นี่เตรียมขุดหลุมแล้วครับ เตรียมขุดหลุม พอดีได้ไม้ไผ่ครับ ตัดมาไว้โดนแล้วครับ ขุดหลุมฝังเลยครับนี่ ค้ำแบบใช้ไม้ไผ่ต้นเดียว อึบ นี่ครับ อึบ ฝังเลยทีนี้ หลังจากที่สักไม้ค้ำแล้วก็มัดเลยครับ นี่ อึบ นี่ การค้ำต้นกล้วยแล้วอยู่นี่ผมสิใช้วิธีแบบใช้ไม้ต้นเดียวครับ ใช้ไม้ไผ่ต้นเดียวค้ำ คือใช้วิธีแบบมัดบ่นี้เลยครับ แล้วก็เอามามัดใส่ข้อของเครือกล้วยนะครับ มัดใส่บ่นี้เลย นี่ ใส่เสาต้นเดียว ใส่ไม้แบบเป็นต้นเดียวเลยครับ นี่ครับ หลังจากนั้นก็อัดดินให้แน่นเลยครับ เวลาที่กล้วยออกหวีมานะครับ น้ำหนักก็สิถ่วงลงฝั่งทางนี้ ไม้ไผ่ต้นนี้ก็สิพยุงไว้อะครับ สิพยุงไว้ แล้วก็เวลาลมมาก็แกว่ง ถึงสิแกว่งได้ ถึงสิแกว่งได้ก็แกว่งไปแกว่งมาส่ำนี้แหละครับ บ่เฮ็ดให้หักได้ การสังเกตกล้วยต้นใดสิออกหน่วย กับการค้ำการดูแลก็บ่ยากครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม เดี๋ยวผมสิเอาสาระดีๆ มาฝากครับผม